ก็ ไม่ใช่เลยคือเขาแบบว่าเสียงมาก นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยอะที่มีอะไร
ต้น Christmas ต้นนี้ไม่ได้ส่งแค่ในไทยนะ ตามจริงส่งจากต่างประเทศด้วย
จริงปะเนี่ย
ที่ในไทยเหลือแค่8ต้น ล็อกไว้ทัน
คือพี่รู้สึกว่าบ้านพี่ใหญ่อยู่สองคนเหงามาตลอด อาโชอย่าลูกอย่าคิดจะออกไป Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ แล้วก็อยู่กับ
เจนจะสวยยาเองค่ะ
พูดเลยว่าตื่นเต้นมาก คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านของไอซ์นะคะแล้วบ้านของไอซ์ก็เลยไม่เหมือนบ้านของไอซ์ต่อไป เพราะวันนี้น้องเจนมาทำอะไรคะ
วันนี้ทีมโจอานะคะ เนื่องจากที่เราเรียนสถาปัตย์เราเลยมาทำบ้านให้ไอพาดี้ room makeover ให้กลายเป็น Christmas ค่ะ
ประเด็นคือ
น้องเจนไม่ได้อาสามา แต่ว่าไออะน้องเจนคือพี่อยากให้บ้านของพี่เป็นธีม Christmas มากเลย แต่ว่าพี่อะไม่มีปัญญาทำ เป็น <laughs> เขาไม่เป็นจริง
เขาเรียนมาแล้วคือเนี่ยน้องเจนและทีมโจอาที่บอกก็คือทุกคนเรียนถาปัตย์ทุกคนจริงจังมากแล้วน้องก็เลยแบบว่ารังสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาขอถามก่อนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
ใช่ทีมโจอา นะพี่ไอ
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน เราสามารถรังสรรค์บ้านอะ
ต้นนี้น้องต้องไปสู้รบกับเซ็นทรัล
จริงเหรอ
เพราะนี่เป็นโรงงานที่เขาส่งให้เซ็นทรัล only แบบเซ็นทรัลห้างต่างๆ น้องไปสู้รบมาเพื่อให้ได้สิ่งนี้มา
คือแต่เอาจริงๆมันสวยมากเจน้องเจนมันดูดีมาก
ดูร่ำรวยเงินแพง
ดูแพงเฮ้ยจริงทำไมมันใช้ต้น Christmas ปกติไม่ได้ทำไม
ใช่ เพราะมันไม่มีขายพี่ไอโลตัส มันแค่นั้นเองอีโลตัสมันไม่ขายน้องเลยต้อง
อ๋อยังไม่ขาย
โรงงานอยู่ที่ไหนคะคุณนุ๊ก
ฉะเชิงเทราครับ
นุกไปเอามาจากฉะเชิงเทราเหรอนี่ว่าจ้างใช่ไหมนี่คือ
น้องเต็มที่เพราะโจอานี่คือสโลแกนโจอา sharing is caring
โอ้ sharing is caring
yeah เราก็เลยแบบทำเต็มที่
คือจ้าง20น้องให้มา2 ล้านตอนเนี้ยคือจริงจังมากคือไปเอามาจากฉะเชิงเทราถามจริง
ใช่ จริง
ขับรถไปฉะเชิงเทราขอ
น้องเรียกรถ มันไกลแต่น้องเรียกรถเอา น้องไม่ไปเองน้องเรียกรถ
สุดยอดมาก
โจอา make everything happen โจอา make everything happen
ตอนนี้ branding ต้องออกเดี๋ยวเราจะมาถามอีกทีว่าโจอาคืออะไร
ต้น Christmas ต้นนี้ไม่ได้ส่งแค่ในไทยนะ ตามจริงส่งจากต่างประเทศด้วย
จริงปะเนี่ย
ที่ในไทยเหลือแค่8ต้น ล็อกไว้ทัน
เฮ้ยไม่แล้วนุก
Exclusive มากพี่ไอ
แล้วนุกมีเส้นต้น Christmas ได้ไงอะ
เป็นความลับครับ
จริงปะเนี่ยเป็นความลับด้วยเฮ้ยสุดยอดมากอะแล้วอันนี้คืออะไรก่อนอันนี้คือเรียกว่า leash อ๋อที่มันห้อยหน้าบ้านพี่จะมีด้วยเหรอ
ลี
Yeah.
แล้วอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอะ
ซื้ออย่างเดียว จะบอกว่าตอนเข้ามาบ้านทุกคนจินตนาการว่าบ้านพี่ไอใหญ่มากแบบว่าหมายถึงว่าตอนแรกทุกคนบอกว่าทุกคนบอกเจนว่าจะเอาต้นไม้แบบเจ้า4 เมตรอะ
อ๋อ
น้องบอกว่ามึงแล้วมึงจะทำกันยังไง4 เมตรเดี๋ยวก่อน
ประเด็นคือบ้านพี่พี่ว่าบ้านพี่ไม่เคยเล็กเลยนะจนกระทั่งมีต้น Christmas
คือพี่รู้สึกว่าบ้านพี่ใหญ่อยู่สองคนเหงามาตลอดเดี๋ยวต้องแนะนำนะอันนี้คือน้องนูคือเป็น CEO
ซีโอโจอา
คุณน้องคะคุณน้องชื่ออะไรสวัสดีค่ะ
บอกซีโอหน่อย อันนี้ออร่าผู้ช่วย
มี channel ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ ฝากแรงกว่าโจไอ โจไออายเลยนะเมื่อกี้ไม่แค่พูดชื่อที่ฝากเข้ามานะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อกันครับ
น้องกันค่ะ โอเคค่ะเอาเราเป็นตำแหน่ง
CEO เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแก้มค่ะ
ขึ้นมา รับบทคนสวยหรือเปล่า
ใช่
เป็นคนสวยประจำแบรนด์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
พี่รับบทนั้นตลอดเลย
แม่ชัวร์แม่ชัวร์
ไม่จริงรับบทด่ากราด เหลืออีกคนนึงจริงๆ
ใช่
CEO ยังมีอีกหนึ่งท่านแต่ว่าติดภารกิจ
หนึ่งท่าน คุณพันธ์ซีโอพันธ์เขาแบบว่าเป็นสถาปนิกแต่ว่าเป็นคนที่คิดทุกอย่างให้ช่วยๆอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อ โอเคพี่คนเส้นเคยไปทำบ้านอย่างเงี้ยใครมาหรือยัง
่ ยังบ้านตัวเองไม่เคยทำเลยแม่
ทุกคนนะคะ ความ detail ก็คือชื่อไอซ์น้องมีเกล็ดหิมะเขามีเกล็ดหิมะอยู่ข้างบน สุดปังอลังการมาก วันนี้บ้านเราจะกลายเป็นธีม Christmas แล้วนะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะก้อง หนูดูไม่ตื่นเต้นลูก คือพี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย คือพี่อยากทำบ้านแต่พี่ซื้อมาหนึ่งอย่างคือผ้าสีแดง ที่ ไม่รู้เลยว่าต้องอยู่ตรงไหนน้องเจนมันเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แบบนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะ เออ เข้าเลยใช่ปะ
เก่งมาก Christmas ทันที
เนี่ยเจอผ้าผืนนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยอยากให้บ้านเป็นธีม Christmas จังแต่ว่าทำอย่างอื่นต่อไม่ได้เลย นี่คือเอาใส่ลงมาพันนี่คืออะไรนะคะ
ส่วนผสมของโจอาจริงๆแล้วเป็นเชอร์รี่ Christmas แต่เราจะมาโนว่านี่คือ rose hip ในโจอา
โอ้ยซึ่ง rose hip มันยังไงคะ
โจ เป็นผลไม้ป่าอยู่ยุโรปที่โจอานำเข้ามากินแล้วแบบเป็นวิตามินซีที่ล้ำเลิศที่สุด
อ๋อ
คือพี่เคยได้ยินแต่ rosehip oil ที่เขาชอบอยู่ใน skincare ต่างๆเนี่ยคือลูก rosehip เป็นผลไม้สีแดง
แต่อีกตัวหนึ่งที่น้องอยากจะพูดถึงเลยก็คือตัวมะเขือเทศทองพี่ไอ้น้องไปเอามาจากอิสราเอล
เลย
<gasps> ต้นจะเปิด Christmas แม่
หรอ
อิสราเอลใช่ปะวะกูถูกปะวะ ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรถ้าเกิดผิดเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์เข้ามา เจนโสระยามั่ว
นกเป็นคริสเตียน ต้องเลือกไปไก่มะเขือเทศทองคำเป็นมะเขือเทศที่แบบว่าหายากมากและมันเก็บเกี่ยวได้แค่ปีละ2 ครั้งเท่านั้นพี่ไอ้มันจะช่วยเรื่องปกป้องอนุมูลอิสระต่าง
ไม่ว่าจะพระอาทิตย์มลภาวะ anti-aging อะไรเงี้ยช่วยหมด
ที่ผิวน้องกระจ่างใสแบบนี้
ขาวพองขนาดนี้
มันคือไซโตคอมเพล็กซ์นะคะก็คือตัวส่วนผสมของมะเขือเทศทองนี่เอง
มีคน enjoy แมวหนึ่ง
ตั้งแต่นกรู้ว่าจะมาบ้านพี่ไอก็คือ
พูดถึงทุกวัน
พูดถึงทุกวัน
รอวันนี้ที่จะมา
นั่งนับชื่อว่ามีตัวไหนชื่ออะไรบ้าง
ท่อง
คนนี้ชื่อ
นาโช
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะ
ทาปาส
พี่นก แพนคนละตัวอ๋อโอ้โหตายแล้วพี่ก็งงอ๋อโทษโทษโทษทาปาซ่อนอยู่ตรงนี้อ๋อทาปา อ๋อทาปาอยู่นี่อ่ะแล้วตัวลาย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 
ทาโก้
อ๋อ
ตัวเล็กอยู่นี่ซาซ่า
ตัวอยู่นี่ซาซา เลิศมากเมื่อกี้ช็อกก็ไปตามๆกัน และนี่คือขั้นตอนของการติดน้องเชิงคุณน้องกันต้องระวังมากๆเลยนะคะดูสิดูสิคือเขาแบบว่าเสี่ยงมาก และในส่วนของโต๊ะกินข้าวนะคะ พูดเลยว่าตอนนี้มีความเวอร์วังอลังการมาก
ใช
ตอนแรกเจ่นถามว่าแต่งบ้านแล้วก็มีโซนโต๊ะกินข้าว ซึ่งนี่ก็บอกเจนไปว่าน้องเจนโต๊ะกินข้าวไม่ต้อง <laughs> โต๊ะกินข้าวเอาไว้กินข้าว แต่สิ่งที่น้องเจนรังสรรค์มาให้ก็คือตอนเนี้ย detail ต่างๆรองรถไฟใดๆโอ้โห
detail ต่างๆลูกโอ๊กนี
โอ้โหตาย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 โอ้โห
่ข้าวตี อุ้ยใหญ่มันยังไม่ complete
โจอาด้วย
ต้องกินโจอาก่อนกินข้าว
อ๋อต้องก่อนกินข้าวใช่ไหมน้องเจนตอนนี้พี่ประสบปัญหา
ใช่ อะไร
พี่ลืม
ถ้าลืมกินกินเวลาไหนก็ได้จริงๆแล้วเราก็ต้องการการกินน้ำการกินข้าวเพื่อให้ทุกอย่างมันดูดซึมเข้าไปอีกเพราะงั้นกินตอนไหนก็ได้แล้วแต่
หรอ แต่ขอให้กินงานตอนนี้ต้องวางไว้ที่โต๊ะทุกอันเลยนะ
ใช่ไปหนึ่ง
เดี๋ยวตอนนี้คนเข้าใจผิดนะต้องใช้ช้อนส้อมกินโจอาเหรอคะ
เราฉีกให้เขาดูนิดนึงนี่มันฉีกง่ายมากฉีกเทมี3 เม็ด
มี 3 เม
กินเข้าไปได้เลยง่ายิๆโจอาเนี่ยมีส่วนผสมของข้าวด้วยพี่ไอ
ตรกินเข้าไปได้เลยเล ศ กินแล้วอิ่มเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ว่ากินอะไรแต่กินแล้วผิวฟูผิวนุ่มชุ่มชื้น
จริง
ด้วย rice ceramide นี่พี่ไออยู่ตรงนี้
ไรเซรามายอ๋อมีเขียนอยู่ตรงนี้
จะพี่ไอหนูกล้าพูดเลยว่า
อ๋อ
rice ceramide ในประเทศไทยอ่ะหนูเป็นคนที่ใส่เยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วของหนูอ่ะใส่ rice ceramide เทียบเท่ากับคนกินข้าว 1.5 กิโลเลยเหมือนเรากินข้าว 1.5 กิโลถึงจะได้ผิวดีแบบนี้
อุ้ยเลิศมากอ่ะ น้องคนนี้นะคะความยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้บ้านเราดูจัดเต็มขึ้นมาก็คือไม่มีที่อยู่เราเลยจะมาไว้ตรงนี้นะคะเป็นระเบียงของเราซึ่งไม่เคยได้ใช้ทำอะไรมาก่อนเลยตาดานี่นะคะชั้น2หน้าต่างก็จะอยู่ตรงนี้ติดกับโซนสายรุ้งของไอซ์ซึ่งปกติไม่เคยเปิดเลยเพราะว่ากลัวแมวออกไปแต่ว่าวันเนี้ย ต้องเปิดนิดนึงละ
แก้มว่าไง
ตามระเบียงพี่ว่าสวยกว่า
ซีโอแก้มว่าไงคะ
ไหมคะน้องแก้ม
แล้วถ้าเอาขึ้นไปเป็นไง
พี่ว่าขึ้
เออขึ้น
นดูเหมือนแบบว่าเป็นตำแหน่งอะไรสักอย่างอะน้องเจนลองโบกมือ <laughs> อย่างนั้นแหละอย่างนั้นใช่เลย
ก็เดี๋ยวกังวลว่าลูกจะตก
มาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ยเด็กๆอย่าทำตัวจ้านะแสบนาโชอย่าลูกอย่าคิดจะออกไป
นี่นะคะลุ้นมากว่า 3M จะแบบ
จะเป็นยังไงนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยอะที่มีอะไรอย่างนี้หน้าบ้านตื่นเต้นมาก
ยังไง อย่าเลย
เดี๋ยวนะสิ่งเดียวที่ต้องทำนี่
ต้องไปเอาเชือกหนูไปเอาเชือกรอบหนึ่ง
ได้แล้วซ้อม ฟังอยู่นี่ก็อยู่นี่เย้ มีเรื่องตื่นเต้น
พี่ไอ ornament ที่ต่อไปก็คือ
โอ้ยอุ้ยน่ารักมากเฮ้ยพี่เพิ่งเห็นว่าเขาใส่หมวก Christmas ด้วยอ่ะเอาไปพี่สวีท
ของพี่สวีทมาพี่สวีทต้องขอได้มานี่คือ
เสร็จแล้วค่ะวันนี้ และนี่นะคะก็คือมุมที่น้องเจนเสกให้ไอซ์ไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อน พี่ไม่เคยนั่งถ่ายคลิปตรงนี้มาก่อนน้องเจน มัน very cute มากๆเลย
แสงได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างสวยทุก element คือแบบเลิศมาก
ก็ขอขอบคุณน้องเจนมากๆจริงๆที่วันนี้มาจัดให้ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในงบประมาณ
23,000อะ 3
ก็ถือว่ามีมูลค่าอยู่ แต่ถ้าเกิดถามพี่นะพี่รู้สึกว่ามีมูลค่ามากกว่านั้นอีกอะคือเอาจริงๆนะมันต้องแบบ
นอกจากไปซื้อแล้วอะมันต้องแบบมาประดับตกแต่งประดิษฐ์ประดอยต่างๆ
แต่เมื่อกี้ถามน้องเจน ส่วนที่แพงที่สุดอะต้น Christmas
คือตัวนี้
คือต้น Christmas คือแพงที่สุด
พี่ไอใช้ได้อีกหลายปีเลย
ก็คืออันนี้แล้วก็แบบวนไปเรื่อยๆนั่นแหละเป็นการลงทุนระยะยาวเพราะว่าหลังจากนี้พี่ก็จะมีต้น
ใช่
Christmas ทุกปีแล้ว
พี่ไอเดี๋ยวก่อนยังไพไม่จบน้องมีสะพายแม่อีก
เซอร์ไพรส์ที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะนะ
ใช่
พี่ไอจะแบบคิดไม่ถึงว่ามันคือสิ่งนี้
นี่ลุ้นมากเลยอะอะไรอะ
หนูไปเอาขึ้นที่รถก่อน
ระหว่างที่น้องเจนเป็นเอาเซอร์ไพรส์มานะคะ โจอาของน้องเจนเขาจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ 1 กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 10 ซอง ซึ่ง 1 ซองอ่ะจะมี 3 เม็ดนี่ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นแคปซูล 3 อันแบบนี้นะคะ สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีชมพู ก็คือเนี้ยเขาจะช่วยดูแลผิว 3 อย่าง
Anti aging whitening แล้วก็ moisturizing ก็คือทุกปัญหาผิวคือดีหมดเลยซึ่งจะขอบอกนะคะว่า
ไอซ์รู้จักกับน้องเจนมาตั้งนานใช่ไหมน้องเจนอะผิวดีขึ้นมากๆจริงๆมันจะมีช่วงหนึ่งที่น้องเจนอะแบบเหมือนประสบปัญหาผิวเล็กน้อยแต่ว่าตอนเนี้ย
ผิวขาวผ่องเป็นยองใยมาก แล้วก็แบบดูใกล้ๆอ่ะคือผิวละเอียดมาก คือส่วนตัวนี่ก็คือแบบว่าตอนนี้จะต้องฮุบโจอาไว้ที่บ้านเยอะที่สุด แล้วก็ต้องตั้งใจกิน เพราะว่าอยากผิวใสเหมือนน้องเจนบ้างค่ะ
ว่าแล้วเราก็กินก่อนเลย
A few moments later.
ว้าว ทำทันได้ไงอ่ะ นี่คือเป็นแบบกล่อง เจนทำทันได้ไงอ่ะเฮ้ยสุดยอดมาก พี่ประทับใจอ่ะมาค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่รีวิวโจอาไปแล้ว ซึ่งเนี่ยค่ะมี 30 แคปซูลนะคะ 10 กล่องกินได้
ถูกต้อง
10 วัน แนะนำว่าควรซื้อให้ครบ 3 กล่องจะได้กินได้ 1 เดือน เพราะว่า 1 เดือนแล้วผิวจะเห็นผลดีมาก
ใช่ จริงๆแล้วหนึ่งกล่องก็คือเห็นผลแล้วนะเริ่ม
หรอ
ผิวเริ่มลื่นเริ่มต่างๆแต่ว่า3กล่องเนี่ยจะเริ่มเห็นชัดกว่า
แต่ว่าพี่กินกับชานมไข่มุกได้ไหม
กินได้
กินกับอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้
เก๊กฮวยได้กาแฟได้น้ำแอปเปิ้ลได้น้ำส้มได้สมูทตี้ได้
โอเคเลิศ
เลิศ
ต้นนะคะ พี่มีสิ่งหนึ่งเหมาะสิ่งกับสิ่งนี้มาก
อะไรอะไรอะไรกันไกร
ทำไมคนเราต้องมีกรรไกรสีทอง เพื่อมาตัดโบนี้แหละ เอากรรไกรทองไหมค่ะจึ๊บเย้
เอาไม่สิ เย้
โอ้ตายแล้วมาแล้วโอ้ยเป็นหนึ่งพรีเซนเตอร์ ทำไมต้องอยู่ๆมาเริ่มทำโจอาทำไม
อยู่ทำไมถึงมาเริ่มทำ ดีป่ะ
เอาดีๆ
หมอดูบอก จริงๆด้วยอ่ะคือตอนที่น้องอ่ะโตขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมน้องก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอินเรื่อง wellness มากขึ้น
รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องความแบบกระจ่างใสเรื่องความผิวดีจากภายในสู่ภายนอกมันเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องอะไรต่างๆ เราก็เลยเฮ้ยอยากทำโจอาขึ้นมานะคะเป็น wellness brand
โจอาไม่ได้จบแค่นี้นะคะ อนาคตเราจะมีอีกเรื่อยๆมีอีกครับ
ก็คือมีอีก ต้องรอดูก็ต้องรอติดตามดูนะคะ
ต้องรอนะคะ หลายๆคนถามว่าทำไมโจอาต้องมี 3 เม็ด
ทำไมก็เพราะว่ามันจะได้กินแล้วมันทีเดียวหลายสิ่งหรือเปล่า
ใช่ คือจริงๆแล้วว่า1เม็ดไม่เพียงพออยู่แล้ว โจอาเราอัดแน่นมาให้ 3 เม็ดเลย แล้วเรามีวิตามินซีครบ 3 เม็ดเลย คือเราใส่ส่วนผสมแบบไม่งกไม่กักใส่ไปแน่นๆสุดๆ แล้วคือบางทีถ้าเราไปแบบว่าบูธวสันอะไรเงี้ยแม่ เราก็ต้องมีความแบบ
หยิบวิตามินทีหยิบแร่ธาตุทีหยิบคิวเทนที
กว่าจะได้ซื้อจบยากโจอาคิดมาให้แล้วค่ะ คิดมาให้แล้วอ่ะกล่อง packaging ก็คิดมาให้แล้ว นี่
ต้องซื้อสองนะ เพราะเป็นเล่มหัวใจ
ใช่ไม่งั้นหัวใจหักไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
บอกเลยว่าประมาณ 3-4 วันจะเริ่มรู้สึกว่าผิวลื่นขึ้น
30 วันเองเหรอ
ใช่
เริ่มรู้สึกความเปลี่ยนแปลง3-4 วันรู้สึกแล้วว่าเอ้ยผิวลื่นชุ่มชื้นไขมันผิวกำลังแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ขนาดแม่เจนอะอายุแบบแม่เจน60จะ70แล้วอะ
ก็คือแม่บอกว่าผิวลื่น
แม่ลื่นป๊าป๊าไม่เคยรักแม่เลยป๊าป๊าไม่เคยกอดเออจริงชีวิตเจน
กินโจอาปุ๊บพ่อรักแม่เลย
พ่อกอดแม่
ใครกำลังประสบปัญหาครอบครัวอยู่สามีไม่รักไม่มีการกอดกันเกิดขึ้น
ซื้อโจอาแก้ปัญหาครอบครัว แต่ว่าสิวช่วย ผิวชุ่มชื้นช่วย ผิวแห้งก็ช่วยใช่ไหมแล้ว
ผิวแห้งช่วย
ตีนกาล่ะ
ช่วยเพราะว่ามีโคคิวเทนเอนไซม์โคคิวเทนจากญี่ปุ่น
ฝากอะไรไหมคะ
อ๋อ ฝากโจอาด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีขายที่ Shopee แล้วก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์ก็คือ @joaofficial มี Facebook Instagram ก็มีเหมือนกัน Instagram joa.official นะคะ ไปติดตามทั้งหมดได้เลยนะคะ อ๋อ ลืมมีฝากโปรด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับ icepadie โดยเฉพาะเลย เรามีการแจกโค้ดที่ Shopee นะคะ
กดก็คือ
โค้ดก็คือ JOAO นะคะ JOAO ICE ICE 99
ใช้ลดได้ 99 บาท ไม่ใช่ 99%
99 บาทดูอาจจะน้อยแต่จริงๆ on top ได้
จริงๆ on top ได้ใช่ก็ไปใช้กันดู เพราะว่าอยากให้ลองกินจริงๆเนาะนี่โจอาคำถามสุดท้ายไม่ได้รับแต่งบ้านใช่ไหมคะ
รับไหมรับ
รับเหรอ
โจอารับ
จริงปะเนี่ยจริงเหรอ ถ้าเกิดใครอยากแต่งบ้านเป็นธีม Christmas add ไลน์โจอา
ได้
เอาจริงก็ลองติดต่อได้เพราะน้องแต่งบ้านดีมากจริงๆแล้วก็แบบว่าอันเนี้ยคือสามารถระบุงบได้ว่าเอาแบบมากกลางน้อยแค่ไหนอันนี้คือแบบว่า
อะไรก็ได้เลยอะไรเงี้ย20,000บาท วันเนี้ยก็ต้องขอบคุณทีมโจอามากจริงๆมาช่วยพี่จัดบ้าน คือแบบว่าบ้านพี่สวยมาก ทีมที่ละเอียดมาก เพราะว่าตอนเนี้ยทุกย่างก้าวของบ้านอะ
We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas and a Happy New Year.
เย้ขอบคุณค่ะ